เยอรมันปิดพรมแดนป้องกันผู้อพยพ เดนมาร์ก นอร์เวย์ ฝรั่งเศส สวีเดน เมื่อก่อนเป็นประเทศหัวหอก ผู้ให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมแก่ผู้อพยพ ปัจจุบันต้องลงทุนจ้างผู้อพยพคนละ หนึ่งล้านบาท เพื่อให้เขาออกจากประเทศตัวเอง แม้แต่โปแลนด์ดินแดนคิดบวก ก็พร้อมที่จะบวกกับผู้อพยพตามแนวชายแดนเสมอ ด้วยการวางกำลังทหารป้องกันชายแดนตลอดแนว ผมเองเห็นด้วยกับนโยบายหลายๆอย่างของพรรคประชาชนนะครับ แต่เรื่องแรงงานกับผู้อพยพเนี่ย ผมขออนุญาตไม่เห็นด้วยอย่างยิ่ง ผมเข้าใจว่าพรรคและเพื่อนๆด้อมส้มต้องการจัดระเบียบแรงงาน ต้องการภาษีเข้ารัฐ ต้องการบรรลุข้อตกลงการค้ากับชาติตะวันตก แต่ผมก็ต้องขอเตือนว่า นั่นคือการที่เรากำลังจะเดินตามรอยความผิดพลาดของประเทศตะวันตก ไม่ว่าจะเป็นอเมริกาหรือยุโรป ซึ่งปัญหาผู้อพยพเป็นปัญหาที่หนักมากๆในประเทศแถบนั้น แรกๆให้เข้ามาด้วยความมีมนุษยธรรมค้ำคอ ไม่ว่าจะเป็นการอพยพหนีความยากจน หรืออพยพหนีสงคราม พวกเขาก็พากันรับไว้หมด รุ่นแรกก็ขยันทำงาน พอรุ่นลูกรุ่นหลานก็กลายเป็นขี้เกียจ เป็นโฮมเลส เป็นโจรวิ่งราวก่ออาชญากรรมไปทั่ว จนคนต่างชาติหลายคนอัดอั้นออกมาระบายว่าที่ยุโรปบ้านเขาไม่เหมือนบ้านหลังเดิมของเขาอีกต่อไปแล้ว จนอเมริกาต้องออกกฎหมายป้องกันผู้อพยพ เพราะประชาชนเขาไม่พอใจ คนข้างในก็สร้างปัญหา คนข้างนอกก็พยายามที่จะอพยพเข้ามา เนื่องจากผู้อพยพพวกนี้ได้รับข้อมูลมายาคติแบบผิดๆ พวกเขาคิดว่าถ้าเข้าไปเหยียบแผ่นดินอเมริกาได้ ก็จะได้รับรองสิทธิมนุษยชนต่างๆ คนก็แห่กันเข้าไปเรื่อยๆ ซึ่งคุณกำลังจะทำให้ประเทศไทยกลายเป็นแบบนั้น ด้วยการรับรองและขึ้นทะเบียนคนที่เข้าเมืองผิดกฎหมายในไทยให้ทำงานในไทยได้ เมื่อข่าวกระจายออกไป คนก็จะอพยพเข้ามาเหมือนซอมบี้ เราจะต้องเสียงบอีกเท่าไหร่เพื่อตรึงกำลังตามชายแดน เพื่อไม่ให้คนอพยพเข้ามา มีคนบอกว่าจำเป็นต้องทำเพื่อบรรลุข้อตกลงการค้า เอฟ ที เอ กับชาติตะวันตก ผมขอตอบว่าไม่คุ้มครับ เราไม่ใช่ประเทศเงินหนา ไม่ใช่ประเทศที่พัฒนาแล้วเหมือนเขา ที่จะไปเล่นเป็นบทคนหน้าใหญ่มนุษยธรรมจ๋าเหมือนแถวยุโรป เราได้ดุลการค้าจากอเมริกาปีละหนึ่งล้านล้าน ก็ถือว่าเก่งมากแล้ว แต่ก็เอาไปเสียให้จีนปีละ หนึ่งจุดสาม ล้านล้าน ถ้าจะแก้ปัญหาเศรษฐกิจ คุณไปแก้ที่ดุลจีนดีกว่า อย่าเอาผู้อพยพเข้ามาเสี่ยงเพื่อแก้ปัญหาเศรษฐกิจเลย เพราะแม้แต่ประเทศที่เจริญแล้วก็ยังเอาไม่อยู่ พวกยุโรปยื่นข้อตกลงการค้าให้เรา แลกกับให้เรารับผู้อพยพ ในขณะที่ประเทศพวกเขาเองก็พยายามที่จะผลักดันผู้อพยพออกนอกประเทศ ถามว่าเราต้องแคร์อะไรกับข้อตกลงแบบนี้หรอครับ บางคนบอกว่าเวียดนามสิงคโปร์ก็ทำไปแล้ว ได้บรรลุข้อตกลง เอฟ ที เอ ไปแล้ว แซงเราไปแล้ว ก็ช่างเขาสิครับ สิงคโปร์มีปัญหาผู้อพยพเหมือนเราไหม สิงคโปร์รับผู้อพยพชาวพม่าไปกี่คนเหรอครับ แล้วเวียดนามค่าเงินถูกกว่าลาวเสียอีก ใครจะอพยพไป คนลาวยังไม่อยากไปทำงานที่เวียดนามเลย พวกเขาก็บรรลุข้อตกลงได้สิ พวกเขาไม่ได้รับความเสี่ยงอะไรเลยนี่ครับ ถ้าทำแล้วตลาดหุ้นไทยจะเพิ่มมาอีกพันจุดหรือเปล่า ไม่เห็นจะมีอะไรการันตีได้เลย ดังนั้นข้ออ้างนี้ไม่คุ้มครับ สิ่งที่เราควรจะต้องทำมากๆคือทำตามยุโรปและอเมริกาไปเลย คือการไปเจรจากับประเทศต้นทาง แล้วผลักดันคนที่อยู่แบบผิดกฎหมายกลับไปให้หมด มันจะใช้งบสักกี่บาทกันเชียวในการขนคนกลับประเทศเขา แล้วไม่ต้องมาอ้างว่าจะไม่มีคนทำงานแทนนะครับ คนที่เข้ามาถูกต้องตามกฎหมายก็สามารถทำงานต่อไปได้ คนอีสาน ยี่สิบสอง ล้านคน คนภาคเหนือ หก ล้านคน คนภาคกลาง สิบสอง ล้านคน พวกคุณคิดว่าเขาจะไม่ทำงานกันบ้างเลยเหรอครับ ที่มันเป็นปัญหาเพราะนายจ้างมีพม่าเข้ามาเป็นตัวให้เลือก ปัจจุบันก็เปิดกิจการเองเสียแล้ว ที่บอกว่าพม่าทำงานที่คนไทยไม่ทำ อันนี้ไม่เสมอไป ดูดซ่วมคนไทยก็ทำ ล้างจานแบกปูน คนไทยทำหมด ไปดูแรงงานในภาคอีสานสิครับ เขาทำทุกอย่าง ก็ยัดไปสิครับ ทัศนคติทำงานอะไรก็มีเกียรติมีศักดิ์ศรีเหมือนกัน ไม่ใช่จะปลูกฝังแต่ให้เป็นเจ้าคนนายคน เด็กจบมาทำงานเซเว่นไปขายของตลาดนัด ก็พากันไปนินทาเด็ก แบบนี้ก็ไม่เอานะครับ สรุปสุดท้ายนโยบายนี้กำลังไปผิดทาง ดูได้จากสภาพอเมริกาและยุโรปในตอนนี้ ไม่มีประเทศไหนอยากรับผู้อพยพเลย เราต้องไปเจรจากับประเทศต้นทาง ตั้งงบประมาณผลักดันผู้อพยพและแรงงานเถื่อนกลับประเทศให้หมด ช่างหัวข้อตกลง เอฟ ที เอ ครับ เพราะบนโลกนี้ถูกแบ่งเป็นระบบรัฐชาติ ไม่ใช่โลกยูโทเปียที่ใครจะเดินเข้ามาแล้วทำงานที่ไหนก็ได้ ฝากถึงทั้งรัฐบาลและฝ่ายค้าน คิดใหม่ครับ ฟังเสียงประชาชนเยอะๆ ส่วนนโยบายอื่นๆของพรรคที่เป็นประโยชน์กับประเทศ ผมก็สนับสนุนอยู่เหมือนเดิม สวัสดีครับ ป้อยย้อย